อยู่ไหนวะเจสันละเลว โผล่หัวโง่ๆของแกออกมาสักทีสิ
นะ มาแล้วเหรอ
ฉันมาแล้ว แล้วยังไงต่อล่ะ
นึกว่าจะไม่มาซะแล้ว ให้ฉันรอตั้งนาน ในที่สุดก็โผล่หัวออกมาสักทีนะ
แล้วใครบอกให้แกรอมิทราบ
ก็ไม่มีนะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เธอมา แต่ฉันกลับหายตัวไป เธอก็คงคิดว่าฉันหนีไปแล้วน่ะสิ ใครจะยอมให้เป็นแบบนั้นกัน
แหม มันก็จริงอย่างที่แกว่านะ แล้วเรียกฉันมาทำไม จะมารำลึกความหลังในคืนนั้นต่อหรือไง
เธอน่ะ เขาจะอยากฆ่าฉันเต็มทีแล้วล่ะสิ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว มาตัดสินกันหน่อยเป็นไง
ทำอะไรของแกน่ะยายบ้า
โอ้โหแหม ฝีมือดีขึ้นเยอะเลยนะ แบบนี้ชักจะน่าสนุกขึ้นแล้วสิ
แกก็ยังเหมือนเดิมเลยนะ ต่างกับฉันที่เก่งขึ้นกว่าไหน
เอาแบบนี้ดีกว่า รับนี้ไปสิ ยังไงสุดท้ายเราก็ต้องสู้กันให้ตายกันไปข้างหนึ่ง เพราะงั้น เรามาสู้กันแบบแฟร์ๆดีกว่าไหมล่ะ เจ้าน้องชาย
ๆดูถูกกันหรือไง อาวุธให้กับศัตรูเนี่ย อืมฮึแต่แล้วยังไงล่ะ
ฉันน่ะ จะไม่ใช้พลังเวทอย่างแน่นอน ฉันกล้าสาบานต่อฟ้า เธอไม่ต้องห่วงหรอกนะ
อืม ดูเหมือนจะไม่ใช่ดูถูกแต่เป็นการท้าทายสินะ ก็ได้ ฉันจะรับมันไว้เอง แล้วแกจะเสียใจ
ทีนี้ เราก็มาสู้กันให้เต็มที่เถอะนะ
เป้าหมายของฉันในตอนนี้ คือการฆ่าแกและถล่มองค์กรชั่วๆที่แกอยู่
ฉันน่ะ ไม่มีทางยอมตายง่ายๆหรอกนะ แล้วก็นะ องค์กรชั่วๆที่เธอว่าน่ะ พรากใครไปจากเธอบ้างแล้วล่ะ ขนาดพวกเขายังต้องตายแบบน่าสมเพชเลยนี่
แกไม่มีสิทธิ์มาว่าคนสำคัญของฉัน ฉันจะเป็นคนทำให้มันจบเอง
เอาสิ ถ้าเธอทำได้ก็ลองดู
ตั้งแต่ไหนแต่ไร แกก็ประเมินฉันต่ำกว่าเสมอ และในครั้งนี้ ฉันจะทำให้แกได้รู้ว่า คนที่อยู่เหนือกว่า มันคือฉัน ไม่ใช่แก
เปล่าประโยชน์นะ คนน่าสมเพชอย่างเธอน่ะนะ ไม่มีวันชนะได้หรอกนะ คอตตอน
ก็แค่คำพูดของไอ้ขี้แพ้ที่ชอบใช้วิธีการสกปรกสกปรกในการเอาชนะ คิดว่าฉันต้องแคร์เรื่องไงวะ
ฉันก็ไม่เคยขอให้เธอแคร์นะ อย่าสำคัญตัวผิดสิ <laughs>
แกรู้อะไรไหม เวลาแกขำเนี่ย มันเหมือนพวกขาดสติในการใช้ชีวิตไม่มีผิดเลย
งั้นเธอก็คงเป็นพวกสมองกลับ ที่มาต่อสู้กับพวกไร้สติแบบฉันเหรอนะ
มัวแต่ต่อปากต่อคำ ข้ามไม่หยุดไม่หย่อน ต่อให้หมดคืนนี้ไป มันก็ไม่จบหรอก ถ้ามัวแต่พ่นคำพูดที่น่ารังเกียจอยู่แบบนั้นนะ เพราะงั้น ฉันจะทำให้มันจบลงเดี๋ยวนี้แหละ
แหม กลัวแพ้หรือไง ถ้านายสามารถฆ่าฉันได้ ก็เอาสิ หัวใจกำลังละลาย เวลา กำลังจะหมดลงแล้วสินะ
จู่ๆเป็นอะไรไปซะล่ะ เมื่อกี้ยังปากเก่งอยู่เลยนี่ มาสู้ต่อให้มันจบสิ ทำตัวอ่อนแอปวกเปียกไม่สมกับเป็นแกเลยนะ
ฉันก็แค่เหนื่อยแหละนะ ไม่เห็นต้องสนเลยนี่ ถ้ามีโอกาส เธอก็ควรจะลงมือนะ ไม่ใช่ใจอ่อนอยู่แบบนี้ เวลา
เวลาเหรอ พูดเรื่องอะไรนะ แต่แหม แค่รับมีดฉันแค่นั้นถึงกับกระอักเลือดเลยเหรอ
อย่ามาตลกนะ ฉันยังไม่ตายง่ายหรอกนะ
ก็จริง ฉันไม่ให้แกตายหรอก ถ้าคนฆ่ามันไม่ใช่ฉัน
ฉัน ฉัน
ในที่สุด ฉันก็ชนะ
ไม่มีทางยอมแพ้หรอกนะ ขอโทษนะ คอตัน หมดเวลาแล้วสินะ ขอบคุณนะ ทุกคน แสบตาจัง แสง ที่นี่ความฝันเหรอ แต่ฉันตายไปแล้วนี่นา กลิ่นหอมจัง นั่นใครกัน
ยินดีที่ได้พบนะ สาวน้อย
ข้าคืออาเบล่า
ส่วนข้าอาเฮเลีย เป็นเทพีผู้ประทานพรให้กับเจ้า
เป็นเทพีผู้ประทานพรให้กับเจ้า เทพี เดี๋ยวนะคะ ท่านทั้งสอง
ใจเย็นสาวน้อย พวกข้าเพียงต้องการถามคำถามหนึ่งกับเจ้าก็เท่านั้น
พวกข้าสงสัยว่า เหตุอันใดเจ้าจึงมิใช้หยาดน้ำตาศักดิ์สิทธิ์แห่งเทพีผู้ประทานพรในการลบล้างพรของพวกข้ากัน ทั้งๆที่มันอาจทำให้เจ้าสามารถมีชีวิตรอดต่อไปได้
พวกข้าจึงดึงวิญญาณของเจ้ามาณที่แห่งนี้ เพื่อไขข้อข้องใจของพวกเราอย่างไรเล่า สาวน้อย
<laughs> มีอันใดน่าขำกันหรือ ขออภัยพวกท่านทั้งสอง เพียงแต่ฉันทำร้ายจิตใจและร่างกายของน้องชายอันเป็นที่รัก จึงมีตราบาปติดตัว และทำร้ายผู้คนบริสุทธิ์มากมาย ฉันไม่อยากโลภมากที่จะเอื้อมถึงความสุขหรอกนะคะ แล้วการที่ฉันให้หยาดน้ำตาศักดิ์สิทธิ์กับฮิเมโกะจัง มันก็เป็นทางเลือกที่ดีกว่า คนดีๆบนโลกก็ควรได้เจอสิ่งที่ดีสิคะ อย่างน้อยฉันก็อยากทำเพื่อคนที่ฉันรัก ก่อนที่จะไม่มีโอกาสได้ทำอีกแล้วนะคะ
นั่นเป็นคำตอบของเจ้าสินะ
ค่ะ แค่นี้ฉันก็มีความสุขมากแล้วล่ะค่ะ
แล้วถ้าเป็นไปได้ เจ้ายังอยากใช้ชีวิตอยู่ต่อหรือเปล่า
<laughs> ค่ะ แน่นอนว่าฉันอยากมีชีวิตต่อ เพื่อคนคนนั้นที่ฉันรัก
ข้าล่ะ ถูกใจเจ้าเสียจริง <laughs> เจ้าเป็นคนแรกเลยนะ ที่ผ่านการทดสอบของพวกข้าได้
พวกท่านหมายความว่ายังไงหรอคะ
พรของพวกข้าที่พวกเจ้าเปรียบมันเช่นคำสาปนะ มีเงื่อนไขที่จะทำให้พลังนั้นไม่ทำให้เจ้าเสียอายุขัย และมีอายุขัยตามเดิมดังมนุษย์ทั่วไป เงื่อนไขนั้นคือ การยอมตายเพื่อคนที่เจ้ารัก
แต่ยังไงตอนนี้มันก็ไม่ทันแล้วนี่
เอาล่ะ เจ้าจงฟังข้าให้ดีนะสาวน้อย ข้าจะให้พรกับเจ้า แซฟไฟร์ เพราะเจ้าได้แสดงให้พวกข้าได้เห็นแล้ว ว่าเจ้าเป็นคนที่คู่ควรกับมัน ต่อไปนี้ เจ้าจะได้ใช้ชีวิตจนหมดอายุขัยตามเดิม สิ่งที่เจ้าเคยแลกกับพลังนั้นเป็นโมฆะ เจ้าจะได้ใช้ชีวิตโดยไร้ซึ่งคำสาป และเจ้าก็ยังสามารถใช้พลังได้ตามเดิม โดยไร้เงื่อนไข
จริงๆหรอคะ
นี่ถือเป็นของขวัญที่พวกเรามอบให้เจ้าเป็นชิ้นสุดท้าย มานี่สิ ข้าจะบอกอะไรบางอย่างให้รู้
แบบนี้มัน
เจ้าไม่ต้องพูดแล้วล่ะ
ขอบคุณพวกท่านทั้งสองมากๆนะคะ
ข้าหวังว่าเราจะไม่ได้พบกันในเร็ววันนี้นะ
<laughs> ค่ะ
เอาล่ะ พวกข้าจะส่งเจ้ากลับไปสู่ที่ของเจ้าแล้ว เจ้าพร้อมหรือไม่
ฉันพร้อมแล้วค่ะ
ข้าขออวยพรให้เจ้า แซฟไฟร์คอเรนดัว ผู้ทำพันธสัญญาแห่งการประทานพร ภายใต้นามของข้า อาเฮเลีย ขอให้เจ้าได้พบกับความสุข